เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้แอดก็ได้มาฮอดมาถึง หน้าร้านของอาจารย์สิงห์เนาะครับท่านผู้ชมที่มาตามแนวทางของอาจารย์สิงห์กันตองวดเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าตะเลขวิ่ง เลขจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งไปฟังน้ำกันพี่น้อง งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหก อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาตามกันต่องวดเลยสวัสดีครับ ตามกันต่องวดเลย เลขวิ่งเข่าอยู่เนาะ
เออ
เลขวิ่งเข่าอยู่
หนึ่งศูนย์ครับ ศูนย์ จับคู่ว่าเขา
เออจับคู่ว่าเขาจะเลขวิ่งเข่า
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ออกศูนย์ห้าศูนย์สามออกศูนย์สามเนาะ
ออกสามศูนย์
ออกสามศูนย์เลย เอาละงวดนี้
พวกงวดนี่ก็มาแล้ว
มาแล้ว
บนตัวนี้
บนครับ เมื่อ
บน
เมื่อกี้ในเดือนสกาว มนมัด
โอ้โห
ดอลลาร์
มาแล้ว
มา
โอ้
มากกันแล้วจะเรียกวิ่งไปเพื่อเห็นทั้งไตซ้ำเนี่ยไม่จู่ๆมันได้จับมาปากกา เลยพอเรียกวิ่งไปก่อนเรียกครูมันได้จับไปเพิ่นนะ
ครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งไปน้ำกัน อันนี้อันนี้บนเนาะครับเนาะ
เอออันนี้บนครับ
อันนี้บน
วิ่งบนหกกับเก้า
วิ่งบน วิ่งบนหกกับเก้า
ครับผม จับคู่ หกสองหกสามหกเจ็ด เก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ด ตัวสามตัวจับคู่ไว้สองชุดครับ
โอ้สาม เจ็ดหกสามเจ็ดเก้า
ครับผม
พี่น้องแคปหน้าจอไว้
อืม
ยังไม่มีตัวเน้นเนาะครับเนาะ
ยังยังครับบนวงครับ
ยังวะ มาพันในวง
ไปแล้วเมื่อกี้นี้ยัง ตัวนี้วงไว้แล้วตัวนี้เล็กล่าง
โอ้เหล็กล่างวงแล้ว
เออล่างวงแล้วตัวบนยังครับ มันด่วนอยู่
ดวนผลวะครับ
เออด่วนด่วนด่วน
เรียกกับหัวตะออก
เออ
เอาล่างกับวิ่งหกกับเจ็ดโอ้หกกับแปด
หกกับแปด ตัวนั้นหกกับเก้าครับอันนี้วิ่งล่างครับ
โอ้อันนี้ชุดเต็มเนาะครับเนาะ
ชุดเต็มครับเก้าตัวก็
โอ้ชุดเต็ม
เก้าตัว แปดเก้าหกเก้าเก้า ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้า สองตัวนี้กันไว้เก้าสามหกเก้า
โอ้ เก้าสามหกเก้าตัวกัน
ตัวกัน ตัวซื้อสำรองไว้นะ
ครับตัวกันตัวร่อง
ที่จับไปก็ แปดหกแปดเก้ากับศูนย์เก้านะ ชุดเต็มกับเก้าตัว ตัวนี้ชุดกันชุดกันซื้อไต่ครับ
ชุดเต็ม โอ้ครับโอ้อันนี้ชุดอันนี้ชุดเต็มเนาะครับเนาะ
ชุดเต็มเก้าตัว
ชุด ครับชุดเต็มล่าง
เต็มล่างเก้าตัว
กับวงให้อยู่
วงไว้แล้ว
แปดหกแปดเก้าศูนย์เก้า
อืม เลขเก้าชุดครับ
อืมชุดเต็มเก้าคู่เก้าหางเด้อพี่น้องแคปนะ
ครับครับ
แคปหน้าจอไว้อันนี้คือรางชุดเต็มราง
จับคู่เรียบร้อยบ่เปลี่ยน
ครับบ่เปลี่ยนนั่นบ่ครับ
บ่เปลี่ยนอยู่เลย เลขวิ่งก็มีสองตัววิ่งหกกับแปด
อืมครับ
ทุนหน่อยก็เล่นแปดหก แปดเก้าศูนย์เก้าครับ
อืม ครับ
ชุดกันกันเข้าสามหกเก้าครับ อันนี้
อันนี้ชุดบนเนาะครับเนาะ
ชุดบนครับชุดบนชุดล่าง
ชุดบนชุดบน
บนมีหกตัวเหมือนเดิม
อ่าพี่น้องเขาแคปหน้าจอนะครับเด้อ แคปหน้าจอตามนี้ครับผมชุดบนชุดล่างแต่ชุดบนยังบ่วงเนาะครับเนาะ
ครับยังครับ
ชุดบนยังบ่วง
อืม ไป
แต่ก็สังเกตก็วิ่งว่ากับมันก็มีสองเนาะ
ครับ
มีแต่วิ่งหกกับเก้าหนึ่ง
หกกับเก้า
เลขสองหลักเนาะ
ครับ
เลขสองหลัก
ติดติดหกติดเก้าครับ
เออเลขติดหกติดเก้า
เลขล่างกับติดหกติดแปด
อืม ตัวเก้าสองงามอยู่เนาะ
งามครับ
เลขสวยเลขงามอยู่
วันนี้น่าจะออกจังเลย
แม่นอยู่ครับ
<laughs> อ่าแคปหน้าจอ
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ อาจารย์เพื่อนให้แล้ว ครบบนครบล่างแล้ว
เมื่อสุดท้ายยังฟันจะคู่ทรงคู่ไว้
โอ้
อันนี้
ก็ยังมีโค้งสุดท้ายมั้ครับ
มีครับมี
โค้งมียังมีโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เพราะชุดนี้มันมันว่าได้ยกลงไป
โอ้
เมื่อสุดท้ายสิเน้นๆจะคู่สองคู่นี่ละอยู่ในวงชุดเก่าตัวนี่แหละครับ
โอ้ แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็คิดว่าได้ให้หลายคู่เนาะ
บ่บ่บ่สิฟันคู่สองคู่นี่แหละครับ
อืม ก็สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
เอออันนี้เบิ่งชุดเต็มไปก่อน
อ่าเอาอันนี้เอาชุดเต็มไปก่อน
เอาไป
อาจารย์
เอาไปวิเคราะห์เบิ่งหลายสำนักหลายอาจารย์เทียบกันเบิ่ง
ครับ
ขั้นมากระจัดบ่มากกับผ่าน
ผ่านไปเนาะครับเนาะ
ผ่านไปเป็นแนวทาง
ครับ
เป็นแนวทาง
ขั้นตรงเลขในใจก็ไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เลข ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง
ครับผม ชุดนี้ล่างเด้อชุดนี้บนเด้อ
ครับ
อืม
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
นั่นแหละ
แต่เลขวิ่งงวดที่แล้วก็บ่พลาดเนาะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เลขวิ่งงวดงวดที่แล้วฮะ
มันเข่าศูนย์ครับ
เข้าศูนย์เนาะ
ผมไปจับศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เนาะ
มันไปออก สามศูนย์
สามศูนย์
<laughs> เข้าศูนย์
เออแต่ว่าเลขวิ่งบ่พลาดก็โอเคแล้วครับเนาะ
ครับครับอืม
เพราะว่าผู้เขาเจ้าอันเขาเจ้าได้เลขดีเลขเด็ดมากเขาเจ้าก็สิหามาใส่เอาดอก
มาจับเส้นเลขวิ่งกันเลยครับ
ครับเอามาจับมาใส่เลขวิ่งก็ได้อัน
ถ้าผมมักที่ผมจับคู่กับจับเลขวิ่งไปย่างละตัว ได้เลย วันนี้วิ่งล่างหกกับเก้าหกกับแปด
หกกับแปด
วิ่งบนหกกับเก้าครับ
เมื่อเห็นว่าเด่นหกลดหกหกบนหกล่างลดเนาะ
เออแม่น อาจจะเป็น
หกบนหกล่างลดจัดลด
เออ เพราะมันชนกันเลขวิ่ง
เลขครับแมนอยู่ครับเลขวิ่งมันชนกัน
ส่วนมากจะชน
มันก็คนละสูตรอยู่แล้วเนาะ
คนละสูตร
อ่ามันคนละสูตรมาส้นที่หก
ส่วนมากเลขเลขบนเลขล่างมันจะมาตัวเดียวกัน
อืม
เนาะ
ครับแมนอยู่ครับ
ถ้ามาบนสิมาล่างถ้ามาล่างสิมาบนกันโลด <laughs>
เอาพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบนะครับเด้อแคปหน้าจออีกรอบบนล่างนั่นแหละตามนี้อาจารย์เพิ่นก็แยกให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างส่วนเลขสามตัวก็สามเจ็ดหกบนสามเจ็ดเก้าสามนี่เป็นหลักร้อยตัวนี้
ครับ
สามเป็นหลักร้อยก็ได้
ได้
หลักหน่วยก็ได้ตัวนี้
ได้ครับ อืม
สามเฉพาะสาม
แต่ว่าจังหวะนี้อาจารย์จับสามครับหลักร้อย
โอ้จับสามเนาะสามเป็นหลักร้อยสามตัวเดียว
หรือจะมาจับใส่ทั้งทึ่งนี่ก็ได้ครับเอาสามใส่เบิดก็ได้
เอาสามมาใส่
ซื้อไว้ตัวละเศร้ากับบ่เสียหายดอก
เอาเอามาใส่สามเก้าสองสิก็ได้เนาะ
ได้ครับได้ได้
สามเก้าสามสิก็ได้
ได้ได้ได้
กับบ่แน่เด้เลขหามเลขเบิ่นเนาะ
ว่าเปลี่ยนไปได้เบิดเลย
เปลี่ยนไปได้หมดทุกอย่างเอาทุกอย่างเนาะเอา
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอของอาจารย์สิงห์ไว้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่องๆเฮงสุขผู้สุขคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม